สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official หรือว่า เอฟ ซี ลาน้อยอุ้งอิง เจอกันอีกแล้วครับ มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ดากนู่นนี่เลยครับขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โอ้ เจออีกแล้วครับ ยูทูบเบอร์ที่อายุหลายที่สุดใน
เสียดายเลยเราสิได้ปิดช่อง
ประเทศสาวน้อยครับ
อีกบ่โดนเนี่ยเราก็ได้ปิดช่องแล้วล่ะเพราะว่าเราบ่ครบแสนเราก็สิปิดช่องแล้ว
ห่วย พี่น้องซอยๆนะครับให้ดันถึงแสนนะครับ มีคนมาป่ามาดผมว่าคันบ่ถึงแสนหนึ่งปีใหม่ก็สิปิดช่องมันนะโอ้ย
พอหามือหรือยังบุเนี่ย
โอ้ย เสียใจอยู่นะครับ เอาพี่น้องซอยๆกันเด้อครับให้มันได้แสน ครับทีมงานเรากำลังเตรียมข้าวเตรียมของแล้วงอแต่โดนไปแล้วพอ
ว้ายก็มาห้องแต่ตีสองตีสามพุ่นแหล้วเนาะ
เอาขึ้นมาแต่หัว
หัวเว้นบ่
เว้นแท้
ขนาดว่าแต่มาฮอดนี่ตีสามยังมาตะเว้น
มาหาสมมายังโดน
โอ้ หนีหนียุ่งมาพอยุ่งไหม
ครับ โอ้นี่โคตรโคตรแล้วครับของแท้แล้วครับ
ไอ้อันนี้ยุ่งมาพอยุ่งแต่ก็แค่อยู่บนล่มครับมาฮอดนี่หนาวไหม
พี่ เย็นเย็นมื้อแลงเย็นแน่นอนล่ะครับเพราะว่าเบิ่งแล้ว
อยู่พุ่นฮ้อนไหม
เบิ่งบรรยากาศแล้วเรียบร้อย
อยู่รังสิตมาฮอดนี่หนาวลม
กลับไปพุ่นก็สิไปฮ้อนอีกเด้อบัดนี้
โอ้ย
มื้ออื่นสมุทรสาครน่ะ
ไปเมื่อเลิกก่อนได้บ่
บ่ได้แล้วครับเมื่อก่อนก็บ่ได้เงินแล้วถูกไหมพร้อมแล้วเจ้า เอาพี่น้องครับ ทีมงานเรากำลังเตรียมเข้าเตรียมของแล้วครับตอนนี้แล้วหมดแล้วครับทุกระบบเหลือแต่ระบบการเซตจอเซตหยัง บัดนี้ทีมงานเรา ไฟมันจะขึ้นเมื่อกี้นะครับ ระบบจอระบบ ความเรียบร้อยตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ข้านก็ยกขึ้นเบิดแล้ว มันก็ยกขึ้นเบิดแล้ว ดูแล้วครับทีมงานจอเฮากะ กำลังยกขึ้นครับ
ขอให้พนักงานทุกคนตรงต่อเวลาด้วยนะ
ตลาด
เบิกเงินตรงต่อเวลา
ตลาดน้ำดีๆ ตรงข้ามกับตลาดน้ำดีๆครับสปอร์ตครับโอ้ พี่น้องเออร้านกว้างใหญ่ไพศาลครับแถวนี้เป็นนิคมเข็มเหมราช นิคมบางแคเอ้ยนิคมหนองแคสระบุรีครับ ได้ยินผู้จัดว่าเป็น คณะที่สองนะครับที่มาร้านสนามร้านเพื่อนแห่งนี้ ดูแล้วครับเตรียมพร้อมแล้วไปแล้ว ระบบจอ กำลังกายสิเสร็จสิ้นเสร็จยัง ทีมงานเราก็พร้อมทำการแสดง อีกบ่นานเกินรอครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิเล่น คือว่าสอดแจ้งติ ฮะ ไม่รู้ราคาเอา อาจารย์ดำครับ
นะครับไม่ใช่ไม่ยกเว้นนะครับ
ดำสมซื่อครับ อาจารย์ดำ ตอนนี้หวานในใจหมดเลยนะครับอิหยังกับหวานครับ ระบบจอกำลังจะเตรียมพร้อม
ไปบ่แห้งล่ะพุ่นล่างไปจนสิอันนั้นเหรอ
ไปรีบยกรีบยกเร็วหมอลำคันขาแล้วอยากเต้นแล้วเร็วๆแดนเซอร์
บ่นะบ่แม่นบ่น้ำเฮา
อยากเล่นแล้วครับ ได้ยินข่าวว่าสอดแจ้งกันบ่
ฮอดอยู่บ่ ตีสอง
ในห้องก็เป็นห้องน้ำ
กูแล้วครับ ก็เราเตรียมข้าวเตรียมของ เตรียมหยัง
ที่ปากกันแต่ว่าอยู่นี่
ร้านกว้างใหญ่ไพศาลครับจุปุ่นปุ่นปุ่นว่าถึงเป็นตลาดคลองถมนะครับ แม่นบ่ว่ามันตลาดเฮาแม่นบ่ เป็นตลาดคลองถมบ่เนี่ย
คลองถม
นึกว่าเขามาขายของน้ำงานเฮาคือสิหลายเด้ ตลาดคลองถมครับ เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปเบื้องหลังเวทีเนาะครัวทางไหน ซ้ายมือ ซ้ายมือท่านผู้ชมไปแล้วครับ เอาพี่น้องเบื้องหน้าเวทีแล้วแล้ววันนี้เขาไปเบื้องข้างหลังเวทีอีกเทื่อนึงครับบัดนี้ ที่เป็นบรรยากาศแบบเรียลลิตี้แบบนี้แหละครับทุกมื้อทุกเว้น เพราะว่าท้ายตอนนั้นมันมีพี่น้องเบื้องก็สิท้ายช่วง เอาหลังห้าน กับบนห้านจะข้าวมาให้พี่น้องเบื้อง เนี่ยกินกันยังอ่ะ อืมกิน อืมกิน ครับ บางทีทีมงานแดนเซอร์ก็กำลังกินข้าวกินของโอ้ย เก็บของเก็บของอย่างผู้ไกล ครับ อันนี้ แม่สุภาพโภชนาการครับแม่สุภาพ ขายเครื่องดื่มครับประเภทน้ำอัดลม น้ำเปล่าขนมนมเนยทำนี่แหละครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่มีขายครับ ครัว อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังห้านครับทุกเมื่อนายแม่เป็นเขียนมาขายของอยู่นี่แหละครับอยู่รถตู้พระนี่แหละอันนี้ก็ทำพิธี เตรียมของเพื่อที่ยกอ้อย่อคู่ครับทุกเมื่อ เลขาเพิ่นก็ได้เตรียมอุปกรณ์พวก ผลไม้รากไม้ ผมมีของข้าวครับคู่ หลายๆปีมานี่ มีแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารครับ ก็จะเป็นผลไม้เก้าอย่างครับพวกผักพวกหยังกับข้าวสาร อาหารแห้งไปใส่ละพี่น้องเป็น แล้วบ่แล้วครับ น้องๆเพิ่นก็ได้กินข้าวต้น พากันกินข้าวกินหยัง เดี๋ยวน้อยก็แต่งหน้าแต่งตาพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น แอดมินโอ้แอดมินทั้งสองนาย
แอดมินพร้อมแล้วครับ
แอดมินพร้อมแล้วครับ
ใช่
วันนี้ได้ประมาณห้าสิบคลิปแล้ว เมื่อวานโดนด่าไปสองยก หูเย็นไปแล้วครับเที่ยวหนึ่งแล้ว
คลิปน้ำในเด้อครับ
<laughs> ฝากเมื่อกี้ละแอดมินโยกับแอดมินตูหลู
โดนด่าเขายกคอนเทนต์มาเลยครับผม
<laughs> เอาสวัสดีครับ พี่เอียงก่อน
ขาดครับ
พี่ฉากสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วอ้าว เอฟ ซี อีหลาหน่อยสายแน่นครับเอ้าไหนครัวอยู่ไหนอู้พูดนะไปแล้วครับ ว่าหันกันที่เป็นโต๊ะของนั่นแต่ยังกินเยอะเวอร์
เอาได้บ่พอ
ดูแล้วครับบักหอยบรรยากาศหลังหันเลี้ยวๆนะครับเมื่อนี้ มื้อนี้ขอนำเสนอบรรยากาศแบบเรียวๆเรียลไทม์ของแท้โอ้ยเต็นท์นิดหน่อยทุกมื้อนี่แต่ก่อนโอ้สี่สิบห้าสิบหลังไปเลยครับเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าหลังนี่ครับบรรยากาศถ่ายครัวถ่ายหยังคุณหลังฮ้านครับของเครื่องเฮาก็สิเป็นพี่แล้วเอ้ยจึกจึกเอาแล้วท่านประธานเฮาไม่ยังอะอาบน้ำมือช่วยคิงบัดนี้ฮะช่วยคิงโอ้พี่น้องให้เบิ่งดูบ่ได้ครับมันเป็นเขาสิว่าอนาจารบ่ <laughs> มันโป้ไหมครับโป้เห็นหัวนมพะนะเห็นหัวนมบ่ได้โอ้ยเห็นแต่ตัวกับหัวเห็นหัวเหลี่ยมมงๆอยู่เลยคุณพ่อท่านประธานโครงการเนาะครับอันนี้คุณแม่เพิ่นก็นั่งเป็นไงคุณแม่ก็มีความสุขแท้คือจังได
อ้าวสุขทุกข์อยู่ที่ใจ
เอา
ถ้าใจถ้าใจเราสุขเราก็สุข
บ่จม แม่นบ่
ถ้าใจเราทุกข์เราก็ทุกข์
แม่นบ่
มิฉะนั้นแล้วเราต้องอยู่ที่ใจ
เอาที่จมมุมมุมมุมจมให้หยังกันคลายเครียดบ่รี
คลายเครียด <laughs> ไม่ใช่มันเป็นอ่าอีหยังล่ะ
รีแลกซ์บ่ เป็นการรีแลกซ์เป็นการผ่อนคลายบ่
การรีแลกซ์เจ้าของ
คันผ่อนคลายแม่นบ่
แม่นขยายปอด
โอ้คันบ่ได้มุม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 อยู่บ่ได้
บ่บ่ส่วงบ่มีแฮง
บ่ส่วงโอ้
คือมันบ่แล้ว
ก็สิเว้าให้อ้ายตลอดเบิ่งทางพุ่นน่ะ
มื้อนี้สองยกแล้วเด้
โอ้ใส่กันแล้ว
ใส่กันแล้วสองยก
อืม
ยกสองอัน ต่อไปนี้ว่าต้องมาถ่ายคลิปตูเด้อว่าค่ะ
ห้ามเล่นบ่
เออบ่พอข้าวมาถ่ายคลิปแม่เฒ่าเพิ่นนะ
โอ้ โอ้ยบ่ใจนี่หว่าบ่ผ่านเลยบ่เอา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 โอ้ยถ่ายคลิปบ่ได้แล้วพี่น้องเห็นพ่อแพร่มๆครับเห็นบ่ได้ครับมันมันสิละเมิดกฎชุมชนเพิ่นเอ้าสิอาบซ้ำนี่ติมื้อนี้ <laughs> โอ้ยบ่ได้มันสิละเมิดกฎ
ผิดกฎ
เออผิดกฎเด้โอ้ย
จอด
เออปา
กองไฟก็ดัง
พลิกแล้วก็ไปดังไฟครับบ่มีเวียกก็สิผิงไฟอยู่นี่ล่ะพ่อเอ้ยระวังเด้อพ่อเอ้ยป่าหญ้าแห้งหลายไปเร็วๆเด้ต้องเฝ้าต้องคันบ่มีคนอยู่นี่ต้องดับเลยเด้อ
สงเคราะห์แล้ว
มันแรงเด้
สงเคราะห์แล้วว่าบ่เป็นหยัง
แม่นบ่คันมันได้ลามนี่มันเอาบ่อยู่เด้อครับเบิ่งป่าแห้งบ่แล้วป่าหญ้าป่าหยังเทิงเรือนคนเทิงโครงการนี่พี่น้องครับบรรยากาศหลังฮ้านก็สิประมาณนี้ล่ะครับเบิ่ง
เล็กน้อยเนี่ย
เออพอละเอาหน้าคือบ่ถือบ่นี่อาบแต่ตัว <laughs> เอาพี่น้องเออได้เบิ่งหาได้เบิ่งแพร่มๆครับท่านประธานโครงการใหญ่เพิ่นกำลังสไอ้หยังเกาะสงพระคิงสงพระวรกายเออจังซี่นะเว้ยเอาบัดนี้ห่มแหน่ห่มแหน่คุยกับพี่กับน้องแหน่โอ้ย ได้หยังกินแรงมื้อนี้เฮาไม่บ่สิเป็นจังได๋มากินนำบ่
โอ้แกงมันแกงหน่อไม้ก็แซ่บบ่แพ้
สิ
แซ่บบ่แพ้แกงปลาแล้ว มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่ผักชีใส่ผักกะแยง
ติ โอ้กินแล้วบ่
บ่ได้ใส่แต่ต้นหอมว่ะ
กินแล้วติ
กินแล้ว
โอ
กิน้แล้วกินอีกก็ได้เอามาอุ่น
ย เอาเดี๋ยวอย่างน้อยเดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวสิมากินน้ำเด้อ
เออ
ทางพุ่นขึ้นสิไปกินน้ำไอ้มอด
ฮะ
กับครัวนี่ยังอีก
ไอ้มอดอยู่ไหนบัด
อยู่ทางพุ่นละพระอาจารย์เสือเรามา ก็ว่าได้พระอาจารย์ได้ข้าวปุ้นมาโอ้ต้มไก่ พ่อใหญ่อืมนี่ต้มไก่เหนียวตัวนี้
ผมไม่ค่อยนะครับ
หอมห่วยๆเอาครับบรรยากาศหลังห้านครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับมื้อแรงอยู่ หนองแค่ครับแถวตลาดน้ำดีๆบ่แม่นบ่ดีๆสปอร์ตแม่นบ่ดีๆเด้อเนาะ มีแต่ดีๆอยู่กุรจนะก็ดีๆอยู่น้ำก็ดีๆ หาเราเริ่มการแสดงประมาณทุ่มหนึ่งฮอดบ่ต่ำกว่าตีสองแล้วครับมื้อนี้มาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับคลิปนี้น่าจะไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันไหม บ๊ายบายครับ